إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความปราณี ความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบแด่ท่านผู้ชม และผู้ฟังที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ เราพูดถึง ความหมายของ ซูเราะห์อัลฟาติฮะห์นะครับตั้งแต่อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน แล้วก็ อายะห์ต่อมาคืออัลเราะห์มานิรเราะฮีมเราจะเห็นถึงลำดับ ของการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการที่จะ ให้ เราได้เห็นถึง ความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผ่านคุณลักษณะ นะครับ ก็คือ ความเป็นร็อบบิลอาลามีนที่อัลลอฮ์กล่าวนะครับใน อายะห์แรกนะครับแล้วต่อมาอัลลอฮ์ก็มาพูดถึงว่าพระองค์นั้นเป็นอัลเราะห์มานิรเราะฮีม อัลลอฮ์เป็นพระผู้อภิบาลแห่งสากลโลก และอัลลอฮ์เป็นผู้เมตตา สากลโลก นะครับซึ่งอัลลอฮ์ใช้สองคำในการบอกถึงคุณลักษณะของอัลลอฮ์ก็คืออัลเราะห์มานที่หมายถึงความเมตตาที่ครอบคลุมถึงทุกสรรพสิ่ง นะครับและทุกชีวิต นะทุกมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นผู้ศรัทธาหรือไม่ศรัทธาผู้ปฏิเสธหรือผู้ ไม่ปฏิเสธ นะครับผู้ภักดีหรือผู้เนรคุณอะไรก็แล้วแต่ นะครับชีวิตเหล่านั้นล้วนแล้วแต่ได้รับอัลเราะห์มาน จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็อัลเราะฮีมก็คือการที่อัลลอฮ์นั้น พระองค์จะทรงเมตตา ผู้ที่ เชื่อมั่นผู้ที่ศรัทธานะครับผู้ที่ภักดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยอัลลอฮ์ พูดถึง คุณลักษณะของอัลลอฮ์ อีก ประการหนึ่งนั่นก็คือ มาลิกิยอมิดดีน นะครับมาลิกิยอมิดดีนแปลว่าอะไรมาลิกิยอมิดดีนแปลว่าอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงสิทธิ์ ในวันแห่งการตัดสิน นะครับ ถ้าเราพิจารณา ถึงการลำดับ นะครับอายะห์ ของซูเราะห์ฟาติฮะห์จะเห็นถึงการลำดับที่น่าสนใจนั่นก็คือ การที่อัลลอฮ์พูดถึงอัลเราะห์มานิรเราะฮีมนะก่อนหน้านั้นอัลลอฮ์พูดถึงร็อบบิลอาลามีน ถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ในแง่ของการที่พระองค์นั้นเป็น เจ้าของจักรวาลเป็นผู้บริหารจักรวาลเป็นผู้บริหารทุกสรรพสิ่ง และอัลลอฮ์ก็มาพูดถึงความเมตตาของพระองค์นะครับที่มีต่อทุกสรรพสิ่งก็คืออัลเราะห์มานิรเราะฮีมและหลังจากนั้นเนี่ย อัลลอฮ์ก็มาพูดถึงความเป็นผู้ทรงกรรมสิทธิ์แห่งวันตัดสินนะครับอัลลอฮ์ต้องการที่จะบ่งบอกถึง หลักศรัทธาที่สำคัญ หลักศรัทธาหนึ่งในอิสลามนั่นก็คือหลักศรัทธาในเรื่องของความเชื่อมั่นในวันสิ้นโลกนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็น หลักศรัทธา หนึ่งในหกประการที่สำคัญ ดังนั้นเนี่ย การที่อัลลอฮ์บอกว่ามาลิกิยอมิดดีนเนี่ยเพื่อต้องการที่จะบอกแก่เราว่า แม้ว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์จะทรง เป็น ผู้ อภิบาลแห่งสากลจักรวาลแม้ว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเป็นผู้ทรง ให้ความเมตตาให้ความเผื่อแผ่ให้ความกรุณา นะครับต่อสรรพสิ่งทั้งหลาย แต่พระองค์ ก็ เป็นผู้ที่จะจัดการกับ ผู้คนทั้งหลาย นะครับในแง่ของการ เป็นผู้ตัดสินเป็นผู้สอบสวนเป็นผู้ชำระ ความดีและความชั่วในวันแห่ง การตัดสินนั่นก็คือวันกิยามะห์ นะครับต้องการที่จะลำดับให้เห็นถึงว่าอัลเราะห์มานิรเราะฮีมเนี่ยอันนี้มาก่อนนะครับการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดถึงอัลเราะห์มานิรเราะฮีมแสดงว่าอัลลอฮฺนั้นให้ความสำคัญในเรื่องของการให้ความเมตตาการให้ความกรุณา นะครับกับสรรพสิ่งทั้งหลาย รวมถึงสิ่งที่ เราบอกถึงว่าความกรุณาเมตตาของอัลลอฮ์นั้นก็มีมาในรูปแบบของการที่อัลลอฮ์นั้นส่งบรรดารอซูล ส่งบรรดาศาสนทูตนะครับมานำเอาคำสอนของพระองค์นั้นมาบอกนะครับอัลลอฮ์ส่งหรือประทานคัมภีร์ นะครับเพื่อที่จะมาสอน นะครับแล้วอัลลอฮ์ก็จะให้ความเมตตาให้ความกรุณานะครับผ่านกระบวนการทั้งหมดที่เป็นชะรีอะห์ที่เป็น หลักปฏิบัติหรือศาสนบัญญัติของพระองค์ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นถือว่าเป็นความเมตตาทั้งสิ้นนะอันนี้สิ่งที่เราจะต้องเข้าใจดังนั้นจึงไม่แปลกที่ เราพบ อัลกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกถึงสถานะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่พระองค์ได้แต่งตั้งมาพระองค์ได้ประทาน ท่านนบีมุฮัมมัดมาเป็นนบีคนสุดท้ายเนี่ยอัลลอฮ์บอกว่ามาอัรซัลนากะอิลลาเราะห์มะตัลลิลอาลามีนเราไม่ได้ส่งอัลลอฮ์บอกเราไม่ได้ส่งเจ้าโอ้มุฮัมมัด มายัง ผู้คนทั้งหลายเนี่ยมายัง มวลมนุษยชาติทั้งหลายเนี่ย นอกจากส่งมาเพื่อเป็นเราะห์มะห์ ส่งมาเพื่อเป็นความเมตตาไม่ใช่ส่งมาเพื่ออะไรนะ เพื่อการแก้แค้นนะครับ เพื่อความโกรธแค้นเพื่อการเอาคืนเพื่อการ อิจฉาริษยาหรือเพื่อการก่อการร้ายเพื่อการความรุนแรงอะไรไม่ใช่อัลลอฮ์ส่งมาเพื่อเราะห์มะตัลลิลอาลามีนนะครับซึ่งก็สอดคล้องกับที่เรากำลังที่จะทำความเข้าใจกับ อัลกุรอานในซูเราะห์ที่สำคัญที่สุดของอัลกุรอานนั่นก็คือซูเราะห์ฟาติฮะห์ที่ผมได้เรียนให้ท่านผู้ชมได้สังเกตว่าในซูเราะห์นี้เราอ่านอัลเราะห์มานิรเราะฮีมนะครับถึงสองครั้งก็คือบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมเริ่มต้นเปิดฉากซูเราะห์ฟาติฮะห์ด้วยคำว่า บิสมิลลาห์แล้วก็อัลเราะห์มานิรเราะฮีม พอเราอ่านอัลเราะห์มานิรเราะฮีมเนี่ยมันจิตใจเราจะมีความชุ่มชื่นเราจะมีความกระชุ่มกระชวยนะครับนั่นเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรากำลังที่จะได้รับสิ่งที่อัลลอฮ์บอกผ่านอัลกุรอานมาว่าพระองค์นั้นเป็นผู้ที่อัลเราะห์มานและก็อัลเราะฮีม นะครับ ทีนี้ หลังจากที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกถึงอัลเราะห์มานิรเราะฮีม แล้วเนี่ยอัลลอฮ์ก็บอกว่าพระองค์นั้น จะต้องเป็นผู้ที่จัดการ นะครับพระองค์นั้นเป็นผู้มีอำนาจนะ อันนี้มันก็จะออกมาอีกลักษณะหนึ่งของการ บอกของการที่จะสื่อ ให้ มนุษย์ได้รู้ว่าพระองค์นั้น จะเป็นผู้ที่ สะสางเป็นผู้ที่ชำระ ความดีความชั่ว เป็นผู้ที่สอบสวน นะและก็พระองค์เป็นเพียงผู้เดียวเป็นเพียงผู้เดียวหรือเป็นผู้ที่ทรงกรรมสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวในการที่พระองค์จะ สอบสวนนะครับจะจัดการจะ ชำระ อามันหรือความดีความชั่วของทุกคน นะครับที่ทำไว้ ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับมันก็จะเป็น ความหมายนะครับที่ต้องการที่จะบอกว่าแม้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะอัลเราะห์มานอัลเราะฮีมก็ตามซึ่งเป็นคุณลักษณะที่ต้องการที่จะบอกถึงความเมตตาของพระองค์แต่ถึงกระนั้นเนี่ย อัลลอฮ์ก็จะเป็นผู้ที่จะจัดการกับพวกเจ้าทั้งหลายนะ จัดการกับท่านทั้งหลายนะในเรื่องอะไรในเรื่องของ การสอบสวนในวันแห่งการฟื้นคืนชีพเพราะฉะนั้นในอายะนี้จึงเป็นอายะที่บ่งบอกถึง หลักศรัทธาที่สำคัญ นะครับที่เราจะต้องมีต่อ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของวันอาคิเราะห์หรือการศรัทธาในวันอาคิเราะห์ซึ่งการศรัทธาในวันอาคิเราะห์มันก็จะมีหลายส่วน นะครับที่เกี่ยวข้องกับอาคิเราะห์นะครับตั้งแต่เรื่องของ สัญญาณวันสิ้นโลกนี่ก็ถือว่าเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับวันอาคิเราะห์เหมือนกัน นะครับสัญญาณวันสิ้นโลกชีวิตหลังจากตายชีวิตในหลุมฝังศพอาลัมบารซัก นะไปจนกระทั่งการ สอบสวน คนตายในกุโบร์นะครับไปจนกระทั่งการเป่า แตรสัญญาณซูรนะครับ ที่ เราอาจจะได้ยินคำว่าเป่าสังเป่าสัง นะครับในวัน สิ้นโลกหรือในวันอาคิเราะห์นะครับไปจนกระทั่งถึงการรวมผู้คนทั้งหลาย ในทุ่งมะฮชัรนะครับการ ได้รับบัญชี ข้างซ้ายข้างขวานะครับการนำเอา อามันนะครับผล งานของแต่ละคนเนี่ยไปชั่งที่เขาเรียกว่ามีซาน นะครับก็คือการ ชั่งความดีและความชั่ว นะในตาชั่งในวันนั้นการ ข้ามสะพานซิรอตันมุสตะกีม การดื่มน้ำบ่อน้ำ ที่เป็นบ่อน้ำที่สำคัญ ในวันนั้นก็คือบ่อน้ำเกาซัรการชะฟาอะห์คือการช่วยเหลือ นะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้สิทธิ์นะครับแก่ อะไรนะแก่นบีนะครับเช่นแก่ท่านนบีในการที่จะให้ชะฟาอะห์ก็คือให้ความช่วยเหลือนะครับแก่ผู้ที่ศรัทธาในวันนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็น หลายๆส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของวัน อาคิเราะห์รวมกระทั่งถึงเรื่องของสวรรค์ อันญันนะห์ เรื่องของนรกและรายละเอียดอะไรต่างๆที่ปรากฏในอัลกุรอานก็ดีหรือปรากฏในสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ดีการเรียนรู้ เพื่อนำมาสู่การศรัทธาในสิ่งต่างๆนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับเราอ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์เพื่อต้องการที่จะได้ เข้าใจและได้ศรัทธาในมาลิกิยามิดดีน ก็คือในความเป็นผู้ทรงสิทธิ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผู้ที่จะเป็นเพียงผู้เดียว นะครับในการที่จะสะสางในการที่จะ ตัดสิน นะครับด้วยความ ยุติธรรมที่สุด นะครับไม่มีใครที่จะยุติธรรมมากไปกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกแล้วในวันนั้น นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ อัลกุรอานในอายะห์นี้ต้องการที่จะ สื่อให้เราได้เข้าใจนะครับตั้งแต่ต้น ก็คืออัลฮัมดุลิลละห์เพื่อต้องการที่จะบอกถึง ความศรัทธาที่เรามีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในแง่ของการเป็นผู้สร้าง ในแง่ของการเป็นผู้บริหารผู้อภิบาลซึ่งพระองค์นั้น ย่อมจะ เป็นผู้ที่ได้รับการสรรเสริญมาจนกระทั่ง อัลลอฮ์ได้บอกถึงคุณลักษณะของพระองค์ ในด้านของความเมตตาในด้านของความกรุณาซึ่งแสดงถึงความ นุ่มนวลความอ่อนโยน นะครับที่เมื่อเวลาเราอ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์แล้วเราก็จะรู้สึกในความนุ่มนวลในความอ่อนโยนเวลาเราอ่านถึงคำว่าอัลเราะห์มานิรเราะฮีม นะครับแล้วก็อายะห์ต่อมาก็มาพูดถึงว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมาลิกิยามิดดีนเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้เราเนี่ยเวลาอ่านซูเราะห์นี้จะได้รำลึกถึงว่า แม้ว่าอัลลอฮ์จะเมตตาเราอย่างไรก็ตามแต่อัลลอฮ์ก็จะจัดการเรา ในวันอาคิเราะห์ในสิ่งที่เรา ได้แสดงผลงานไว้ในดุนยานี้ นะครับความเมตตาของอัลลอฮ์นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าอัลลอฮ์ต้องการที่จะให้เรานั้นได้ศรัทธา ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ศรัทธาในวันที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตัดสินนะครับความดี ความชั่ว ของเราในวันนั้นซึ่งเป็นวันที่ ลายังฟูมาลุนวะลาบะนูนอิลลามันอัตัลลอฮะบิกอลบินซะลีมไม่มีใครที่จะช่วยเราได้นะครับลายังฟูมาลุนวะลาบะนูน ทรัพย์สิน ก็ช่วยไม่ได้ บะนูนลูกหลานก็ช่วยไม่ได้นะครับสองอย่างเนี่ยเป็นสองอย่างที่สำคัญมากนะครับที่เรา มักจะได้ประโยชน์ ในชีวิตของเราในดุนยา ได้ประโยชน์จากทรัพย์ทรัพย์สามารถที่จะช่วยเราได้ แม้แต่การดำเนินคดีนะครับจากการเป็น ผู้ผิดการเป็นผู้ถูกจากการที่จะถูกดำเนินคดีกลับกลายเป็นว่าไม่ต้องถูกดำเนินคดีทรัพย์สินอาจจะช่วยได้ ในโลกดุนยาบานูนก็เช่นเดียวกันบานูนหมายถึง ลูกหลานซึ่งหมายถึงพรรคพวกเพื่อนฝูงพี่น้องวงศาคณาญาติ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่จะย้ำเตือนเราก็คือว่าในวันอาคิเราะห์นั้น มาลิกิยามิดดีนอัลลอฮ์เท่านั้นที่เป็นผู้ตัดสินและอัลลอฮ์ก็ไม่ให้ สิ่งต่างๆที่เราคิดว่าหรือเราเคยได้รับประโยชน์จากสิ่งนี้ในขณะที่เราใช้ชีวิตอยู่ในดุนยาเช่นมาลุนหรือบานูนก็คือทรัพย์สินและก็ลูกหลานลายังฟะ ไม่มีประโยชน์ใดๆลายัมฟูมาลุนวะลาบานูน อิลลามันอัตัลลอฮะบิกัลบินสลีมนอกจากคน ที่ กลับไปหาอัลลอฮ์ ด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์มันอัตัลลอฮะบิกัลบินสลีมนะครับใครก็ตามที่กลับไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ด้วยอามัล ด้วยคุณความดีที่เขาได้สร้างไว้ด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์คนเหล่านั้นแหละเขา ก็จะได้รับนะครับการตอบแทนจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็จะได้รับ นะครับสิ่งที่เรียกว่าอัลเราะห์มาน สิ่งที่ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกไว้ว่าเป็นอัลเราะฮีม นะครับโดยเฉพาะที่อัลเราะฮีมเนี่ย ต้องการที่จะบอกว่าอัลลอฮ์นั้น พระองค์จะให้ความเมตตา นะครับพระองค์จะทรงเมตตาแก่ผู้ที่ศรัทธาผู้ที่ เชื่อมั่นนะครับผู้ที่ ปฏิบัติ ตามพระองค์ผู้ที่มีความภักดีต่อพระองค์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอ่านอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัลเราะห์มานิรเราะฮีมไปถึงมาลิกิยามิดดีนเนี่ยเราจะได้เห็นถึง การลำดับของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการที่พระองค์ต้องการที่จะบอกอะไรให้กับเราผ่านคำว่าร็อบบิลอาลามีนผ่านคำว่าอัลเราะห์มานิรเราะฮีมและก็ผ่านคำว่า มาลิกิยามิดดีน ทั้งสามอายะห์เนี่ยมันมีความผูกพันกัน นะครับมันมีความเป็นเหตุเป็นผลซึ่งกันและกันอย่างที่ผมได้เรียนให้ทราบ นะครับในการพูดถึงเรื่องของอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน มันก็จะเป็นสิ่งที่เมื่อเราอ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์แล้วเราเข้าใจ นะครับความหมายเราเข้าใจ อรรถรสที่เราควรที่จะเข้าใจ ในซูเราะห์ที่เราอ่านเนี่ยเราก็จะทำให้เรานั้น มีความ มีความมีสมาธิขึ้นนะครับมีคุชัวตะวาดุก็คือมีความนอบน้อมถ่อมตน นะครับในขณะที่เราอ่าน ฟาติฮะห์ในละหมาดนะครับเนื่องจากว่าการละหมาด ที่เราอ่านแล้วก็เราก็ไม่ได้เข้าใจความหมายของสิ่งที่อ่านเนี่ย มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เรานั้นขาด ความ นอบน้อมถ่อมตนขาดความนิ่ง ขาดที่เรียกว่าความเป็นตอมะนี้นะความมี สมาธิความมุ่งมั่น มุ่งตรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ถ้าหากว่าเรามีความเข้าใจ นะครับใน ความหมาย นะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกกับเรานะครับผ่านทางซูเราะห์นี้ก็จะทำให้เรานั้น มีอะไรนะมีสมาธิ มีจิตใจที่ มุ่งตรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายิ่งขึ้นแล้วก็ละหมาดของเราก็จะมีคุชูอะตะวาดุอะมีคุณภาพขึ้นซึ่งจะเป็นการละหมาดที่บรรลุวัตถุประสงค์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้วางไว้ที่บอกว่าอินนามะศอลาตุตันฮานิลฟะฮชาอิวัลมุนกัรก็คือการละหมาดนั้นจริงๆแล้ว มันจะห้าม เราจากความ ไม่ดีความชั่วและสิ่งน่าเกลียดทั้งหลายนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราศึกษาซูเราะห์ฟาติฮะห์เพราะเราจะต้องอ่าน ทุกเวลาละหมาดนะครับการศึกษาซูเราะห์นี้ในแง่ของความหมายในแง่ของความ ละเมียดละไมของซูเราะห์นี้ก็เป็นสิ่งที่มีความจำเป็นนะครับ เวลาวันนี้ได้หมดลงแล้วอินชาอัลลอฮ์คงได้พบกันใหม่ ในโอกาสต่อไปวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์